สนับสนุนโดยน้ำจิ้มหมูกระทะและน้ำปลาร้าปรุงรสตราโลโบ
เอาละครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในครัวกันแล้วนะครับกับเชฟประจวบของเรานะครับพร้อมที่จะทำเมนูแสนอร่อยในวันนี้นะครับนั่นก็คือเมนู Frittata นั่นเองนะครับแต่เทคนิคในการทำ Frittata เนี่ยไม่ใช่ว่าจะทำแล้วโอ้โหมันอร่อยทุกคนนะทุกสูตรนะ <laughs> คุณผู้ชมวันนี้นะอันนี้สูตรของเชฟประจวบต้องดูเลยนะครับขั้นตอนแรกครับเชฟ
ครับ เอากะหล่ำปีที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปก่อน
ตามด้วยหอมใหญ่นะครับ ในนี้นะครับก็จะมีทั้งกะหล่ำปลีซอยนะครับมีหอมใหญ่นะฮะแล้วก็แครอทนะครับจากนั้นนะครับคุณผู้ชมขาดไม่ได้เลยนะฮะเนื้อสัตว์อร่อยๆนะครับนี่ครับวันนี้ผมเลือกใช้กุนเชียงหมูมินิค็อกเทลตราอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับบอกได้เลยว่าเนื้อเยอะมันน้อยไม่ใส่ดินประสิวไม่ใส่ผงชูรสนะครับแล้วก็หอมกลิ่นหมูย่างเมืองตรังด้วยหั่นเป็นเส้นๆแบบนี้เอามาทำ
ครับ ครับ
Frittata สูตรเชฟประจวบได้เลยนะฮะ
ไข่อันนี้เราใส่ไปได้เลย
โอเคสูตรนี้5ฟอง
เราก็จะคนไข่กับผักให้เข้ากันแล้วเราก็จะปรุงรสด้วยเกลือกับพริกไทยแล้วก็ต้นหอม ครับก็ได้ของที่เป็นวัตถุดิบหลักเดี๋ยวเราต่อไปเราก็จะไปลงในกระทะ
ได้เลยนะฮะมาเตรียมทำไข่เจียวแบบสไตล์อิตาเลียนนะฮะ
ครับ ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เรานำกระทะขึ้นตั้งไฟนะครับสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือน้ำมันรำข้าวตรามรกตนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ลงในกระทะนะครับต้องบอกนะครับว่าน้ำมันพืชตัวนี้นะฮะสกัดจากรำข้าวแล้วก็จมูกข้าวนะครับปลอดภัยในการประกอบอาหารแน่นอนครับที่สำคัญได้ทั้งผัดได้ทั้งทอดด้วยนะครับดีต่อสุขภาพเลยน้ำมันรำข้าวตรามรกตนะ
ครับ
แต่มั่นใจนะฮะว่าพอความร้อนเขาถึงที่เนี่ยผักสุกปุ๊บเขาก็จะฟุบลงด้วย
ก็ทำให้ผักสุกอันนี้เราก็ต้องใช้ความชำนาญเป็นพิเศษในกรณีเราจะพลิกกลับตัวนี้เราจะใช้กระดกกระทะ
โอ้ย มันยากนะ
ต้องดูความสม่ำเสมอของเนื้อผักที่ว่ามันเกาะให้มันอยู่สนิทสนิทด้วยกัน
แล้วก็ต้องให้เขาอยู่ในความหนาความเรียบที่เท่าๆกันด้วยใช่ไหมฮะ
โอเคครับ
โอ้โหดูครับ
แต่ว่าเดี๋ยวครั้งต่อไปนี้เราต้องใช้วิธีใช้จานมาช่วยพลิกกลับอันนี้เพื่อความ
ช่วยละ โอเคจานใหญ่หน่อยนะ
เพื่อเซฟ
โอเคครับก็คือเอาจานที่ใหญ่กว่ากระทะนะครับมาช่วยคว่ำนะครับ เราควรที่จะพลิกไปพลิกมาเรื่อยๆไหม chef
คือถ้าดูสีของว่าเราต้องการให้เกรียมมากกว่านี้เราก็เพิ่มได้แต่นี้ถ้าดูว่าสวยแล้วแล้วเราจะใช้วิธีว่าสุกไม่สุกนี่เราจะใช้นี่ปักลงไปปักลงไปปักลงไป
อ๋อ
แล้วเราก็จะใช้ ส้อมตัวนี้กดเรายังเห็นลักษณะที่ว่ายังเป็นเยิ้มๆอันนี้คือไข่ที่ว่ายังร้อนไม่พอนะ
น้ำไข่
เราก็พลิกกลับได้อีก
ได้ที่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะยกลงนะครับ แต่ความอร่อยยังไม่จบเพียงเท่านี้
เราจะมีเสิร์ฟกับสลัดแตงกวากับไข่
โอ้โหละครับเดี๋ยวเรามาทำอีกเขาเรียกว่าเป็นเครื่องเคียงแล้วกันนะฮะเดี๋ยวมาทำพร้อมๆกันนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ละครับคุณผู้ชมครับ Frittata เนี่ยของเราเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งเครื่องเคียง
วัตถุดิบก็มีแตงกวาไข่ต้มแล้วก็หอมแดงแล้วก็ผักชีลาว
หอมๆเลยเอาละครับเป็นแตงกวานะครับหั่นนะครับใส่ลงไปครับ
ครับ
หอมแดง จากนั้นนะครับคุณผู้ชมขาดไม่ได้จริงๆนะครับอันนี้คือเพิ่มความอร่อยแล้วก็เพิ่มรสชาติที่แปลกใหม่จริงๆนะครับอันนี้จะเป็นซอสปรุงสำเร็จผัดผงกะหรี่ตราโลโบนะครับเข้มข้นอร่อยแล้วก็ได้รสชาติผัดผงกะหรี่จริงๆนะครับ หลายคนถามว่าเอ้ยไม่ต้องเอาไปผัดอะไรเหรอ เอาลองมาทำเป็นแบบสลัดแบบนี้อร่อยมากๆครับ
น้ำสลัดน้ำสลัด
แล้วดูข้างในนะคุณผู้ชมนะดูเขาเป็นแบบเพจละเอียดเนียนแบบนี้เลยนะครับทำเมนูได้หลากหลายจริงๆนะครับ หลังจากคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะครับนี่เลยครับคุณผู้ชมครับอัมพวากะทิ 100% นะครับขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นสดเลยแหละครับเราจะใส่ลงไปด้วยนะครับเพื่อให้เขาแบบว่ามีความหอมมันยิ่งขึ้น จากนั้นนะครับคุณผู้ชมเราจะตามด้วยไข่ต้มนะ เพื่อรสชาติที่จัดจ้านแล้วก็หอมอร่อยยิ่งขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับนี่เลยครับน้ำปลาตราหอยหลอดนะครับรสดั้งเดิมนะครับเป็นน้ำปลาแท้ๆเลยนะฮะช่วยเพิ่มรสชาติเพิ่มความอร่อยจริงๆครับ นี่นะครับโอ้เป็นรสชาติแบบไทยๆขึ้นมาเลยนะ
ครับ
เอาละครับ
แล้วเราก็เพิ่มสีสันของผักชีลาวลงไป
นี่ โอ้โห
เราก็ได้ยำแตงกวากับไข่ต้ม
เป็นยำแบบง่ายๆเลยนะฮะคุณผู้ชมครับเท่ากับว่าอันนี้พร้อมแล้วนะครับเป็นเครื่องเคียงของเรานะฮะเดี๋ยวเรามาจัดใส่จานเสิร์ฟกับเมนู
ครับ
Frittata พร้อมๆกันครับ เอาละครับหั่นออกมานะครับแล้วก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยนะฮะนี่เลยสลัดแตงกวานะครับตัวสลัดของเรานะฮะอันนี้มีแตงกวาไข่
ก็มีกุนเชียง
นี่ กุนเชียงหมูมินิค็อกเทลตราอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับงาขาวคั่วนะ ผักชีนะครับแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงนะครับ โอ้เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่น่ากินมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับกับเมนูของเท็ดดี้และก็เชฟประจวบในวันนี้นะครับ Frittata ครับ ต้องบอกว่าเมนู Frittata น่ากินมากๆเลยนะครับที่สำคัญนะฮะไม่ยากเลยใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมเอาสูตรไปลองทำทานกันนะครับแต่ตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมเราไปติดตามกิจกรรมดีๆนะครับที่ส่งเสริมให้สร้างอาชีพสร้างรายได้กันก่อนนะครับ
วันนี้พามาชมภาพบรรยากาศการเวิร์กช็อปสนุกๆ กับวุ้นนางเงือกสร้างอาชีพ กับเมนูวุ้นเค้กเชอร์รี่ ที่รับรองว่าเรียนแล้วนำไปต่อยอดสร้างอาชีพทำขายในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ได้แน่นอนค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ทำวุ้นใบเตย ใช้ผงวุ้นตรานางเงือก น้ำตาลทรายคนให้เข้ากัน จากนั้นเติมน้ำและสีผสมอาหารสีเขียวแอปเปิลลงไปคนให้เข้ากันอีกครั้ง แล้วนำขึ้นตั้งไฟปานกลาง คนตลอดเวลาจนส่วนผสมเดือดทั่ว ปิดไฟ เติมน้ำใบเตยคั้น คนให้เข้ากันอีกครั้ง เตรียมไว้ ทำวุ้นกะทิ ใช้ผงวุ้นตรานางเงือก น้ำตาลทราย เกลือป่นเสริมไอโอดีน น้ำและกะทิสำเร็จรูป นำขึ้นตั้งไฟปานกลาง คนตลอดเวลาจนส่วนผสมเดือดทั่ว เติมแป้งข้าวโพด คนต่อจนส่วนผสมเดือดอีกครั้งแล้วปิดไฟ จากนั้นให้ตักส่วนผสมวุ้นใบเตยลงในพิมพ์ที่เตรียมไว้ พักไว้จนเริ่มทรงตัวดี เติมส่วนผสมวุ้นกะทิ ทำแบบนี้อย่างละ2ชั้น พักไว้จนเย็นสนิทก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาทำลูกชุบเชอรี่กันต่อค่ะ ใส่ถั่วเขียวซีกเลาะเปลือกนึ่งสุกลงในโถปั่น น้ำตาลทราย เกลือป่นเสริมไอโอดีนและกะทิสำเร็จรูป ปั่นจนส่วนผสมเนียนเข้ากัน เทส่วนผสมลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟอ่อน กวนจนกระทั่งส่วนผสมร่อนจากภาชนะแล้วปิดไฟ พักไว้จนเย็น จากนั้นแบ่งถั่วกวนก้อนละ 5 กรัม ปั้นเป็นทรงกลมลักษณะเหมือนผลเชอรี่ ตกแต่งด้วยสีผสมอาหารสีแดงสตรอเบอรี่ จากนั้นทำวุ้นเคลือบลูกชุบ ใช้ผงวุ้นตรานางเงือก ผสมกับน้ำ นำขึ้นตั้งไฟ คนจนส่วนผสมเดือดทั่ว เติมน้ำตาลทราย คนต่อจนส่วนผสมเดือดอีกครั้งแล้วปิดไฟพักไว้ให้อุ่น เมื่อพักวุ้นเคลือบให้อุ่นได้ที่ ก็นำผลเชอรี่ที่เตรียมไว้ลงชุบ แล้วพักไว้จนเย็น ทำแบบนี้จนลูกชุบเชอรี่ขึ้นเงาสวยงามค่ะ ทำอาลัวรูปใบไม้สำหรับตกแต่ง ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ น้ำตาลทราย เกลือป่นเสริมไอโอดีน คนให้เข้ากัน เติมกะทิสำเร็จรูปและสีเขียวแอปเปิล คนตลอดจนส่วนผสมสุกร่อนจากภาชนะแล้วปิดไฟ เมื่อได้ทุกอย่างครบแล้วนำมาจัดเรียงโดยการวางลูกชุบเชอรี่ไว้ด้านบน โดยใช้วุ้นใสเป็นตัวเชื่อมให้ติดกันค่ะ จากนั้นนำอาลัวมาบีบตกแต่งเป็นใบไม้ให้สวยงาม พร้อมขายแล้วค่ะกับเมนูวุ้นเค้กเชอรี่ เข้าไปดูสูตรย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ยิ่งศักดิ์ Food TV ได้เลยค่ะ ผงวุ้นตรานางเงือก สนับสนุนคนไทย เรียนจริงรู้จริง มีอาชีพที่มั่นคงค่ะ
วุ้นนางเงือกสร้างอาชีพ เย้
ใกล้ช่วงเทศกาลแบบนี้กับช่วงมิตรผลมิตรแท้มืออาชีพ ชวนผู้ที่สนใจอยากมีเมนูดีๆไว้ทำขาย เป็นของขวัญของฝากกับเมนูนี้เลยค่ะ โรตีกรอบบลูเบอรี่ เชื่อเลยว่าใครได้ชิมเป็นต้องติดใจ เพราะนอกจากจะมีสีสันที่สวยไม่ซ้ำใครแล้ว รสชาติยังอร่อยมากๆอีกด้วยค่ะ
จริงๆแล้วนะครับกิจกรรมดีๆแบบนี้เนี่ยต้องขอบคุณทางมิตรผลนะครับเขาอยากให้เราเนี่ยสามารถที่จะต่อยอดสร้างอาชีพได้โดยลงทุนน้อยที่สุด
ซึ่งทุกท่านเข้าร่วมเวิร์กช็อปจะได้รับความรู้การทำโรตีกรอบบลูเบอรี่กันแบบจัดเต็ม ทั้งสูตรแบบละเอียดได้ลงมือปฏิบัติจริง ได้เรียนรู้การคำนวณต้นทุนสำหรับการต่อยอดในการสร้างอาชีพ ไปจนถึงการแพ็คสำหรับวางขาย และที่สำคัญทุกท่านยังได้รับใบประกาศนียบัตรไว้เป็นที่ระลึกอีกด้วยค่ะ ซึ่งสูตรการทำโรตีกรอบบลูเบอรี่ขั้นแรกเริ่มจากการทำแป้งโรตีกรอบ โดยการใส่น้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมตรามิตรผล ลงในภาชนะตามด้วยไข่ไก่คนผสมให้เข้ากัน ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ส่วนที่ 1 น้ำมันพืชส่วนที่ 1 น้ำและน้ำปูนใส นวดจนส่วนผสมเนียน พักแป้งพักไว้ 30 นาที เตรียมไว้ จากนั้นมาทำส่วนแป้งเคลือบ โดยการใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ ส่วนที่ 2 ลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำมันพืช ส่วนที่ 2 คนผสมให้เข้ากัน เตรียมไว้ จากนั้นนำแบ่งแป้งโรตีที่พักไว้แบ่งเป็น4ส่วนเท่าๆกัน คลึงให้เป็นแผ่นบางๆ ซึ่งการใช้น้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมตรามิตรผล จะช่วยทำให้แป้งมีความนุ่ม รีดเป็นชั้นได้ง่าย ดีกว่าการใช้น้ำตาลทรายเคี่ยวละลายแบบเดิมๆ ซึ่งจะใช้เวลาการนวดผสม และรีดแป้งนานและยากกว่าการใช้น้ำเชื่อมเข้มข้นค่ะ เมื่อรีดเป็นแผ่นบางๆเรียบร้อยแล้ว ให้ทาแป้งเคลือบให้ทั่ว ม้วนเป็นแท่งยาว ตัดเป็นชิ้นขนาดเท่าๆกัน เตรียมไว้ จากนั้นนำแป้งมารีดเป็นแผ่นบางอีกครั้ง นำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นไว้จนสุกเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน เมื่อได้โรตีกรอบแล้วขั้นตอนต่อไปมาทำน้ำเคลือบโรตีกรอบบลูเบอรี่กันต่อค่ะ ในส่วนของความหวานเราประหยัดเวลาการเคี่ยวน้ำตาลทราย ด้วยการใช้น้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมตรามิตรผล ใช้ง่ายสะดวกสบายทำให้เราประหยัดเวลาไปได้เยอะเลยแหละค่ะ จากนั้นตามด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีนและสีผสมอาหารสีม่วงออคิด คนผสมให้เข้ากันนำขึ้นตั้งไฟปานกลาง รอจนเดือดทั่วแล้วปิดไฟ ใส่กลิ่นบลูเบอรี่ลงไปคนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง จากนั้นนำโรตีกรอบลงคลุกในน้ำเชื่อมให้ทั่ว ตักขึ้นเรียงบนตะแกรงนำเข้าอบด้วยไฟอ่อนจนกรอบ จัดใส่ภาชนะ พร้อมขายแล้วค่ะกับเมนูโรตีกรอบบลูเบอรี่ที่มีรสชาติอร่อยลงตัว เพราะเคล็ดลับสำคัญคือการที่เราใช้น้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมตรามิตรผลทำให้เราได้น้ำเชื่อมรสบลูเบอรี่สำหรับเคลือบโรตีที่มีความข้นเหนียวและรสชาติคงที่ และเมื่ออบสุกโรตีกรอบจะเงาสวยน่ารับประทานค่ะ ซึ่งหากใครสนใจอยากได้สูตรนี้ไปขายกำไรดีแน่นอนค่ะ เพราะจากสูตรนี้ต่อ1สูตรมีราคาต้นทุนอยู่ที่ 83 บาท 39 สตางค์เท่านั้นเองค่ะ สามารถดูสูตรย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ยิ่งศักดิ์ Food TV ได้เลยค่ะ
ชื่อจริงนามสกุลจริงนะคะ ก็คือเพลินพิศสุโรจน์รัตน์ค่ะ ปกติแล้วทำกล้วยฉาบอะค่ะ หลังจากที่ได้มาเรียนอันนี้ค่ะ ก็จะทำให้เราเนี่ยลดค่าใช้จ่าย แล้วก็ลดต้นทุนในการที่เราจะประกอบการอันนี้ค่ะ ทำเมนูโรตีกรอบค่ะ รสบลูเบอรี่ค่ะ เป็นน้ำเชื่อมที่ดีมากๆนะคะ เพราะว่ารสชาติมันค่อนข้างจะคงที่อะค่ะ แล้วเราไม่ต้องเสียเวลาในการที่จะมาปรุงน้ำเชื่อมนะคะ แล้วก็มันทำให้ขนมเนี่ยคงรูปได้ดีอะค่ะ ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะคะ ที่ได้ให้ได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับอย่างนี้นะคะ แล้วก็อยากจะบอกกับ ผู้ที่ประกอบอาชีพเกี่ยวกับเรื่องการทำขนม หรือว่าจะทำอาหารอะไรก็แล้วแต่ มิตรผลดีที่สุดนะคะค่ะ <chuckles>